ละครชีวิตรัก ชีคที่รักตอนที่สิบสาม กาเซมได้ย้ายเข้ามาอยู่ที่วังของชีคฮาริม เขาตกใจมาก ไม่รู้ว่า ทหารจับตัวเข้ามาทำไม นี่ จับตัวฉันมาทำไมอ่ะ ปล่อยนะ ฉันจะกลับบ้าน ไม่อยากเจอเมียเหรอ ตามหาเมียอยู่ไม่ใช่เหรอ หมายความว่ายังไง เจอวรการงั้นเหรอ คุณวรการอยู่ที่นี่ จริงเหรอ จริงเหรอท่านทหาร ท่านพูดจริงเหรอ สาวใช้กำลังไปตามตัวมา รออยู่ที่นี่สักครู่ กรุณาอยู่ในความสงบ และภรรยาของท่านจะมาที่นี่ กาเซมได้ยินก็ดีใจมาก พอเห็นเมียก็ดีอกดีใจ รีบวิ่งมาหา วรการ เธออยู่ที่นี่จริงๆด้วย ฉันคิดถึงเธอแทบจะขาดใจ นี่ อย่าเข้ามาใกล้ได้ไหม กาเซม เนื้อตัวเหม็นไปหมด ทั้งเหงื่อ ทั้งคลุกฝุ่นคลุกทราย สกปรกจริงๆเลย โธ่ ฉันขอโทษ ก็ฉันดีใจที่ได้เจอเธอนี่ ทำไมฉันถึงจะกอดเธอไม่ได้ล่ะ เธอไม่คิดถึงฉันเหมือนที่ฉันคิดถึงเธอเลยเหรอ ที่ฉันยอมให้ชีคฮาริมไปตามเธอมา ก็เพราะว่าอยากให้มีชีวิตที่ดีขึ้น ไม่ต้องเร่ร่อนตามทะเลทรายอย่างนั้นอีก เธอพูดเหมือนจะเลิกกับฉันเลยนะวรการ ฉันจะกลับประเทศไทย เธอก็อยู่ที่นี่ทำงานรับใช้ชีคฮาริม เธอตั้งอกตั้งใจ ยังไงก็คงไปได้ดิบได้ดีเองนั่นแหละ กลับด้วยกันไม่ได้เหรอ เธอกลับประเทศไทย ฉันก็อยู่ประเทศไทยกับเธอได้ ไม่ได้หรอก เธอจะไปอยู่ที่นั่นจะทำมาหากินอะไร จะมาเกาะฉันกินไปวันๆไม่ได้หรอกนะ ลำพังฉันก็เอาตัวไม่รอด อายุมากขึ้นทุกวันทุกวัน จะไปทำมาหากินอะไรก็ยังไม่รู้ ทำไมอ่ะ ทำไมเราจะต้องเลิกกันด้วยอาการ เพราะฉันไม่ได้รักเธอ ไม่เคยจะรัก ได้ยินไหมกาเซม ด้วยความที่สงสารกาเซม ชีคฮาริมจึงหาสาวๆคนใหม่มาให้กับกาเซม พี่ขาทำอะไรอยู่อะคะ เฮ้ย เจ้าเป็นใคร เข้ามาในห้องส่วนตัวของข้าได้ยังไงเนี่ย ฉันเป็นคนที่ท่านชีคส่งมาดูแลท่าน มาดูแลทำไม ข้าไม่ได้เจ็บได้ป่วย ออกไปเถอะ ข้าโตแล้ว ข้าดูแลตัวเองได้ แหม คุณพี่ค่ะ อย่าทำเล่นตัวไปหน่อยเลยค่ะ ไม่เข้าใจความหมายของคำว่าดูแลจริงๆนะหรอคะ ไม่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 อย่ามาเข้าใกล้ข้านะ ข้ามีเมียแล้ว แต่เมียพี่ไม่เอาพี่แล้วนะ ใครๆเขาก็ล่ำลือว่าพี่ถูกเมียทิ้ง เอาแต่ร้องไห้ไปวันๆ กาเซมเศร้าใจจึงยอมให้ผู้หญิงคนนั้นนั่งเอาอกเอาใจเขา เล่นหมากรุกกันไหมคะ พี่กาซิม เล่นเป็นด้วยเหรอ เล่นได้สิคะ แหมดูถูกไปได้ มา เรามาแข่งกันยังได้เลยนะคะ ใครแพ้จะต้องโดนเปลื้องผ้าออกทีละชิ้นทีละชิ้นตกลงไหมคะ พี่กาเซม เจ้านี่เล่นเก่งจริงๆ สงสัยว่าข้าจะต้องแก้ผ้าต่อหน้าเจ้าละ แน่นอนอยู่แล้วล่ะค่ะ ฉันฝึกปรือมา ไม่มีผู้ใดเทียมทานเลยล่ะค่ะ วรการรู้สึกแปลกใจที่ไม่เห็นสามีมาวนเวียนง้องอนอย่างเคย เพราะปกติแล้วตื่นมาทุกเช้าจะต้องเห็นกาเซมนั่งหน้าเศร้ารอคอยเธออยู่หน้าวังทั้งวัน หายไปไหนของเขาเนี่ย เป็นอะไรอ่ะพี่การ หน้าตาบูดบึ้ง รอใครเหรอ ก็อีตากาเซมนะสิ หายหัวไปทั้งวัน วันนี้ไม่เห็นก็แค่แปลกใจ อ๋อ เขาอยู่กับมิยารีจ้ะ ใคร มิยารี น่าจะเป็นเมียใหม่ของพี่กาเซมนะจ๊ะ อะไรนะ เมียใหม่ ก็ชิคฮาริม เขาสงสาร ที่พี่กาเซมอ่ะ โดนพี่ไล่ยังกับหมูกับหมา เขาก็เลยหาสาวๆคนใหม่มาดามใจให้อ่ะ วรการยืนอึ้ง สิ่งที่เธอไม่คิดก็คือตัวเองจะรู้สึกหึงหวงกาเซม ผู้ชายที่ตัวเองคิดว่าไม่เคยคิดจะรักไปได้ เป็นอะไรหรือเปล่า พี่การ เปล่า ไม่ได้เป็นอะไรซะหน่อย พี่หึงพี่กาเซมเหรอ จะบ้าหรือไง หึงบ้าหึงบออะไร ฉันไม่เคยคิดอะไรกับอิตากาเซมทั้งนั้นแหละ อ้าว ก็เห็นอยู่ด้วยกันมาตั้งสี่ห้าปี ก็นึกว่าจะมีความผูกพันอะไรกันบ้าง มันอยากมีเมีย ก็ปล่อยให้มันมีไป ดีซะอีก จะได้ไม่ต้องมาตามวุ่นวายกับฉัน มิยาเรียเขาสวยด้วยนะ สวยมากเลยล่ะพี่การ สวยกว่าฉันเหรอ ก็ไม่เชิงอะแต่ว่าเอากว่า เด็กกว่า สดใสกว่า ฉันจะไปดูให้เห็นกับตาเลย ไปทำไม คนเขากำลังเข้าด้ายเข้าเข็ม เขากำลังสวีทอีออกกัน พี่อย่าไปเป็นก้างขวางคอเลยนะ ฉันก็แค่อยากเห็นว่านางผู้หญิงคนนั้นสวยกว่าฉันสักแค่ไหนนะสิ เชอะ โถเอ้ย แอบหึงละสิพี่การ ปากแข็งนักนะ แล้ววรการก็มาเจอทั้งคู่ กาเซมกับมิยารีอยู่ด้วยกัน ทำอะไรกันอะ ก็เล่นหมากรุกนะสิคะ ไม่เห็นเหรอ เห็น แต่ฉันถามผัวฉัน ไม่ได้ถามหล่อน เธอยังคิดว่าฉันเป็นผัวเธออีกเหรอ วรการ ทำไม ไม่กี่วันเปลี่ยนใจไปรักคนอื่นแล้วเหรอ ก็เธอไม่ได้รักฉันนี่ ฉันจะไปรักใครมันก็เรื่องของฉันไหม ไม่รัก แต่ก็หาใหม่มาได้รวดเร็วทันใจดีนะ ใช่ ฉันก็อยากลืมเธอให้เร็วๆ จะหาเมียใหม่ทั้งที หายมันดีกว่าฉันหน่อยไม่ได้ แล้วมิยารีเขาไม่ดีตรงไหนล่ะ ทั้งสวย สดใส เอาอกเอาใจเก่ง ไม่ได้วันๆเอาแต่ด่าฉันเหมือนเธอ หน่อย แค่นี้ก็ออกรับแทนกันแล้วเหรอ ฮะ ใช่น่ะสิ ก็มิยารีเขาเป็นคนดี ฉันก็ต้องเข้าข้างเขา หน่อย วรการโมโหหนัก เพราะไม่เคยถูกเขาขัดใจมาก่อน ตอนนี้ไม่ว่าจะทำอะไร กาเซมก็ไม่เกรงอกเกรงใจเธออย่างที่ผ่านมา อีกาเซม อีบ้า นี่แกเห็นนางผู้หญิงคนนี้มันดีกว่าฉันเหรอ ฮะ ก็เธออยากจะหนีไปจากฉันไม่ใช่เหรอ ตอนนี้ก็ไปเลยสิ อยากจะไปอยู่ที่ไหนก็ตามใจเธอเถอะ วรการอ้าปากค้าง ไม่คิดว่านอกจากกาเซมจะไม่สนใจใยดีเธอแล้ว ยังขับไล่ไสส่งเธออีก หน่อย ดูมันนะ ดูมันดูมัน ก็ดีแล้วนี่พี่การ พี่การเองก็ไม่ได้รักพี่กาเซม ปล่อยเขาไปน่ะดีแล้ว ดีอะไร ดีตรงไหน พี่ก็จะได้กลับเมืองไทยอย่างสบายใจ ไม่ต้องคอยกังวลว่าพี่กาเซมจะมาตอแยนะสิ แต่มันหยามน้ำหน้าฉันนะ แกไม่เห็นเหรอ เอานะ เขาไม่มายุ่งกับพี่มันก็ดีแล้ว มันน่าหมั่นไส้ มันน่าเจ็บใจ โดยเฉพาะอีหนังนั่นมันหัวเราะเยาะฉัน เห็นท่านชีคว่าจะให้พี่กาเซมทำงานที่นี่ ที่สถานีขุดเจาะน้ำมัน โอ้โห มิยารีอีกหน่อยก็จะได้เป็นคุณนายละ ไม่มีทางหรอก อะไรนะ ฉันไม่มีทางปล่อยให้พวกมันเสวยสุขบนความทุกข์ของฉันหรอกนะ วรการเดินกลับไปหาสามีใหม่ วรมาลีจึงหัวเราะพออกพอใจ หวังว่าพี่สาวฉันจะรู้ใจตัวเองสักที จะได้มีความสุขสักทีนะพี่กาเซม ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ ชีคที่รักค่ะ เรื่องนี้ก็ใกล้จะจบกันแล้วนะคะ อีกประมาณสองตอนค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ